ท่านผู้ชมครับช่วงแรกของรายการก็ได้พูดถึงความไม่สงบนะครับหาทางขจัดข้อขัดแย้งนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องข้อขัดแย้งเนี่ย ส่วนใหญ่นี่ก็เกิดจาก การที่แต่ละฝ่ายอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมฉะนั้นความเป็นธรรมมันก็คงจะต้องมีจุด ที่พอดี นะครับ ผมพูดถึงเรื่องความขัดแย้งจะขอเรียนถามท่านแม่ทัพนะครับ ว่าถ้าเผื่อแต่ละกลุ่มแต่ละพรรคก็ยังมีความขัดแย้งกันในกลุ่มในพรรคนะครับ แต่ถ้าเผื่อจะมีปลองดองสมานฉันท์บางพรรค คนในพรรคนะฮะบางคนก็บอกว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ถ้าเราจะแยกนะฮะแยกกลุ่มที่ไม่ชอบความรุนแรงชอบสันติวิธี แยกออกแต่ละกลุ่มออกมา มาร่วมพูดคุยกันก่อน แล้วค่อยให้ให้คนที่ยอมรับนะฮะในปัญหา เรื่องสันติวิธีค่อยกลับไปพูดกับพวกตนเอง นะครับอย่างนี้มันจะได้ผลไหมครับท่านครับ
นั่นก็คือวิธีการในรายละเอียดเป็นกลยุทธ์ เป็นวิธีการนะ
ครับ
เป็น course of action อันหนึ่งซึ่งใครเป็นคนทำ ก็คนที่มีอำนาจคนที่สามารถที่จะรู้ในขณะนี้ว่า รู้ว่าข้อขัดแย้งนี้ระหว่างใครก็ระหว่างรัฐบาลกับ อดีตนายกใช่ไหมกลุ่มนี้กลุ่มแล้วก็นำไปสู่อดีตนายกก็เขาก็คุมอะไรเขามีอะไรอยู่ในมือก็คือหนึ่งพรรคเพื่อไทย สอง กองกำลังแดง ก็ถือว่าอย่างนั้นนะพวกเรื่องของสามก็มวลชนเสื้อแดงใช่ไหมซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องการที่จะ เข้ามาเพื่อปกครองประเทศนะ ต่อจากประชาธิปัตย์ก็แล้วกันอาจจะมาในการเลือกตั้งหรือวิธีการไหนก็โอเคแหละใช่ไหม ทีนี้ว่า อีกฝ่ายนึงก็คือรัฐบาลและกองทัพในขณะนี้กองทัพกับรัฐบาลก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกันแล้วก็ประชาชนซึ่ง ประชาชนซึ่งมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เสื้อแดงมันมีการใส่เสื้อชัดเจน นี่มันมีหลากสีใช่ไหมทีนี้ว่า มันปัญหาคืออะไรนำไปสู่สิ่งที่เราพูดปัญหาคืออะไรในการนี้ปัญหาคือว่า คุณพัชระบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรม ความไม่เป็นธรรมอะไรที่ต้องพูดได้ชัดเจนว่าคืออะไร ความไม่เป็นธรรมนี่ถ้าทางทาง ทางทางฝ่ายทหารหรือทางทางวิทยาการเขาเรียกว่า ความเขาเรียกว่าเงื่อนไขสังคม หรือเงื่อนไขสงคราม มันมีเงื่อนไขอันนี้แล้วมันจึงเกิดสงครามกันขึ้น
ครับ
พอพอเกิดเงื่อนไข อีกฝ่ายไม่พอใจก็เกิดสงครามเกิดทะเลาะเบาะแว้งเกิดเป็นสองฝ่ายกันขึ้นเมื่อสองเกิดสองฝ่ายกันขึ้นแนวทางในการแก้ปัญหาก็สันติวิธีและการทหารคือสันติวิธีคือความนิ่มนวลใช่ไหม ความ แก้โดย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 ไม่ไม่ใช้ความรุนแรงการทหารคือการใช้ความรุนแรง นั่นเองทีนี้เรากำลังพูดถึงว่าความ การใช้ไม่ไม่ใช้ความรุนแรงแต่ทีนี้ว่าใครอยากจะเป็นเจ้าภาพในขณะนี้เราถามว่าเจ้าภาพคือใครก่อนไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่คุณพัชระหรือผมหรือใคร
ครับครับ
มันต้องมีเจ้าภาพก่อน
ครับ
แนวความคิดรัฐบาลเขาจะเขาจะจะจะใช้ การปรองดองหรือเปล่าซึ่งนายกก็มี
ครับ
มีออกมาแล้วเป็นนโยบายกี่ข้อเจ็ดข้อหรืออะไรการปรองดองใช่ไหมซึ่งออกตอนนี้เสื้อแดงกำลังอาละวาดอยู่ที่ราชประสงค์ก็ออกมา
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีการปฏิบัติจริงๆขนาดไหน
ครับ
มีตั้ง มีตั้งนายอดีตนายกอนันต์มีตั้งหมอประเวศมีตั้ง
ครับมีหลายคณะมากนะครับครับ
คุณคณิตนาครแต่ทีนี้ อย่างที่เราพูดอ่ะเขาตั้งแล้วเขามีอำนาจจริงๆกันหรือเปล่าหรือหรือตั้งเพื่อ เพื่อ เพื่อได้เวลาในการบริหารประเทศให้ได้เวลาให้ได้จบ
ครับ ครับ
ยาวๆหน่อยเรื่องอะไรนี้มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านอย่างเราเรากำลังเฝ้าดูอยู่ใช่ไหม
ครับว่าจะปลองดองจริงหรือไม่
ว่าจะลองลองจริงหรือไม่
ครับ
เสนันออกมาก็ไปหาคุณสนธิไป พูดอย่างโน้นอย่างนี้ออกมาว่า จะมีการ
ครับ
จะมาเป็นนายก รัฐบาลแห่งชงแห่งชาติอะไรซึ่ง ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างที่เราก็รู้กันผู้ฟังก็รู้ผู้ชมก็รู้ผมก็รู้ก็เพราะเราอ่านจากหนังสือพิมพ์หรือฟังข่าวอันเดียวกันใช่ไหมแต่เพียงว่า
ครับ
คราวนี้เรากำลังมาพูดถึงทฤษฎีหรือพูดถึงว่าแนวทางในการปฏิบัตินี่นะสามารถทำได้หรือเปล่ามันก็สามารถทำได้อย่างที่ผมบอกว่ามันมีหลักการหลักความสำเร็จในการแก้ปัญหาอยู่แล้วปัญหาทุกปัญหาในโลกแก้ได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเราหยิบแนวทางการแก้มาถูกไหมถ้าหยิบผิดมันก็
ครับ
ติดกระดุมผิดมันก็ผิดไปตลอด
ครับ
เพราะนั้นเราต้องอาจจะต้องแก้แก้มาแล้วมาติดใหม่ ก็ได้
ครับ
ถ้าทุกคน เอาเรื่องผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
ครับ
มันต้องพูดย้ำถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักไม่ใช่ผลประโยชน์ของ ทีนี้ในขณะนี้ถ้าเราดูดูภาพมันเป็นการสร้างภาพทางด้านการเมืองมากกว่าแทบทุกพรรค ไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยทุกพรรค
ครับ ครับ ครับครับ
ทุกคนก็แหม ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองแต่จริงๆมันไม่อย่างนั้นใช่ไหมมันไม่มีความชัดเจน
ครับ ที่ที่ท่านพูดหมายถึงว่าแต่ละพรรคก็มัวแต่จะสร้างภาพเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีคะแนนนิยมสูง
ก็แน่นอนอันนั้นแน่นอ็น
ครับก
ได้ได้ภาพทางด้านการเมือง ถึงกับเราพูดว่าถึงกับเขาพูดว่าทุกคนก็เตรียมการเลือกตั้งกันแล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม ซึ่งซึ่งเมื่อมีการเลือกตั้งมันก็ไม่ได้แก้ปัญหา
ก็คิดคิดแต่จะเป็นรัฐบาลใช่ไหมฮะ
คิดจะเป็นรัฐบาลไม่ใช่คิดจะแก้ปัญหาว่าแก้ปัญหาชาติทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านการศึกษาอย่างไรในขณะนี้ซึ่งมันมี
ครับ ครับ ครับ
อย่างเราเคยพูดซ้ำเลยว่าจับตรงไหนมันก็แทบมีอาการตัวร้อนตรงนั้นหรือหน้าตรงนั้นนะถ้าพูดกันหยาบๆใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าเรื่องการศึกษาเรื่องทางสังคมจิตวิทยาหรือเรื่องทุกเรื่องแทบทุกเรื่องใช่ไหม
ครับ ครับ
เราแทบทุกเรื่องเลยเดี๋ยววันนี้ ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้ก็ไอ้ข่าวที่สุดก็คือ มี ดาราไปทำผู้หญิงท้องมีลูกไม่รับกันอะไรเนี่ยกลายเป็นเรื่องยาวใหญ่เป็นเดือนเดือนพูดกันใช่ไหมซึ่งมันเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งนั้นใช่ไหมเพราะนั้น
ครับครับ ครับ ใช่ครับ
เราต้องตั้งสติไงผมว่าจึงต้องมีสมาธิมีสติแล้วเกิดปัญญาขึ้นแล้วเราก็นำไปแก้ปัญหาบ้านเมืองโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือเพื่อ
ครับ
เพื่อ ปฏิรูปการปกครองปฏิรูปประเทศหรือเพื่อโดยเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักนะครับ
ครับครับ
ก็ก็สามารถทำได้
ครับท่านครับเมื่อสักครู่ที่พูดถึงว่าความเป็นธรรมนะครับผมก็คิดว่าจะต้องพูดเป็นกรณีนะครับเช่นเอาละครับถ้าความเป็นธรรมในทางการเมืองนะฮะถ้าอย่างการเลือกตั้ง กกตนี่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับคือเดี๋ยวนี้ก็มีมีหลายฝักหลายฝ่ายพูดว่าเออถ้าถ้าประชาชนนะฮะเชียร์พรรคที่ตนชอบอยู่ พอพรรคที่ตนชอบถูกยุบนะครับเขาก็อ้างเหตุว่าเออไม่เป็นธรรมไม่อะไรแต่จริงๆผมคิดว่า ถ้าจะพิจารณาให้ดีให้ความเป็นธรรมนะครับผมคิดว่าปัญหาก็ไม่น่าจะเกิดนะครับส่วนการปปชนะฮะป้องกันคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ บางคนเขาก็พูด ทุจริตเหมือนกันอะไรเหมือนกันอ้าวทำไมฝ่ายนู้นถูกหยิบมาลงโทษลงโทษสถานหนักอีกฝ่ายหนึ่งยังลอยนวลนะครับเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอิงอำนาจรัฐหรือไม่หรือเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเข้าถึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึง ความการที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแบบชาวบ้านแบบพื้นๆนะครับเช่นเอาละไปติดต่ออำเภอนะครับติดต่อหน่วยงานราชการก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความสะดวกจะไปโอนที่ดินเขาก็ถามกันมีไหมไปโอนแล้วไม่ต้องเสียตังค์ใต้โต๊ะทั้งๆที่โอนได้โดยถูกต้องโดยชอบโดยกฎหมายมันก็ยังจะต้องกระดิกนิ้วเอาเงินไม่ว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปอะไรเขาก็ไม่ได้สนหรือว่าการเสียภาษีนะฮะบางทีชาวบ้านก็บ่นหาเช้ากินค่ำรายได้น้อยเอ๊ะทำไมต้องมารีดภาษีกันทำไมคนรวยๆรายได้เยอะกับเลี่ยงภาษีได้มหาศาลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาโอดครวญหรือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาได้รับผลกระทบจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับระดับล่างๆผมคิดว่าปัญหาเหล่านี้ เหมือนกับว่ามันสะสมมานานนะครับท่านครับแล้วก็เกิดความแค้นเกิดความ เก็บกดพอมีการชุมนุมก็เลยมาร่วมกันเยอะ ผมมาเชื่อว่าอย่างชุมนุมคราวที่แล้วนะฮะที่ว่ามากันเยอะๆผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆนะครับเขาถึงมาร่วมด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะเกริ่นในประเด็นนี้ครับ ท่านแม่ทัพมีความเห็นอะไรที่จะแสดงความคิดเห็นไหมครับท่านครับ
ก็ก็ก็พูดถึงเรื่องความเป็นธรรมใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ได้อ้างเรื่องความเป็นธรรมเนี่ยเป็นหลัก
ครับครับครับ
เป็นธรรมเป็นหลัก
ครับ
จึงมีการเคลื่อนไหวจนถึงกับามารถยึดเกือบยึดได้ทั้งห้าสิบสองจังหวัดแล้วตอนแต่ตอนหลังมันมีการแก้ไขปัญหาทางด้านการเมืองมีการออกมีหยิบ
ส
แนวทางการแก้ปัญหามาถูกต้องเราก็แก้ปัญหาได้ใช่ไหมเพราะนั้นก็คือความเป็นธรรมมันก็มันก็คู่กับมนุษย์แหละคู่กับ คู่กับมนุษย์ก็แล้วกันเรื่องการเอาเปรียบการเห็นแก่ตัวใช่ไหมเพราะมนุษย์มันมันมีนิสัยอย่างนี้กันอยู่แล้วทีนี้ว่าเราก็ต้องมามาพูดในการนี้ว่ามันเป็นการต่อสู้กันระหว่างเพื่อจะได้อำนาจรัฐระหว่าง
ครับ
พรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยเราเอาไม่ไม่ต้องพูดว่าพรรคไหนพรรคไหนระหว่างพรรคการเมืองมันก็มันก็ใช้รูปแบบใช้กลยุทธ์ใช้วิธีการทั้งหมดทั้งดีทั้งชั่วทั้งทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังทั้งใต้ดินทั้งบนดินอะไรใช่ไหมมันเป็นการเพื่อเพื่อเพื่อเอาชนะกูจะได้มาเป็นได้อำนาจรัฐเป็นรัฐบาลให้ได้ใช่ไหม
ครับแม้ท่านครับถ้าเผื่อจะเอาชนะอย่างเดียวโดยไม่มีคุณธรรมจริยธรรมหรือไม่ไม่นึกถึงความถูกต้องผมว่ามันก็น่าจะ
มันก็ไม่ได้เรื่องที่เรามาพูดนี่เรามาพูดเพื่อให้เขาได้คิดว่ามาสะกิดว่าอยู่ต้องคิดถึงความถูกต้องถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักไม่ใช่เอา ตัวเองเป็นหลักถ้าตัวเองเป็นหลักมันก็บ้านเมืองก็ก็วอดวายใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องทีนี้ว่ามาพูดถึงว่า มีกกตมีปปชที่คุณพัชระว่าเราก็มาดูที่ในอดีตนะ
ครับ
นะผู้อำนวยการ กกตนะติดคุกไปกี่คนสามสี่คนใช่ไหมเพราะเป็นธรรมหรือเปล่าเพราะว่ามันปฏิบัติผิดกฎหมายไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดกฎหมายมันก็ต้องมันก็ต้องรับกรรมใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นพอฝ่าย ฝ่ายที่ได้เปรียบ ฝ่ายที่ได้เปรียบ โอเค เป็นรัฐบาลก็คนนี้ก็โอ้น่าชื่นชมพอพอ หมดอำนาจก็กลายติดคุกใช่ไหมใช่ไหมมันก็คือ คือเรื่องของการต่อสู้เพราะนั้น เพราะนั้นการที่วิพากษ์วิจารณ์ก็มันก็เมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นก็เกิดคำว่าสองมาตรฐานขึ้น ซึ่งเขาก็ชูเรื่องสองมาตรฐานมาเป็นหลักเลยในการหาเสียงหรือในการตอบโต้รัฐบาลใช่ไหมว่าในการนี้ รัฐบาลมีสองมาตรฐาน
ครับ
ซึ่งมันเป็นข้ออ้างแล้วมันมันเป็นข้ออ้าง เพราะศาลเสริญเขาก็มีความ ยุติธรรมเพราะว่าถ้าตัดสินใจกู กูเป็นฝ่ายถูกกูก็ว่าโอ้ดีถูกเมียนมาศาลเดียวแต่ถ้าผิดเมื่อไหร่ใช่ไหมซึ่งถ้าเรามาดูมีความเป็นธรรมจริงๆนะ มันก็จะเห็นว่ามันที่คำว่าสองมาตรฐานก็คือแนวทางในการ แนวทางในการต่อสู้แค่นั้นเองเป็นยุทธวิธีอันหนึ่งที่ที่ทางทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งกำหนดขึ้น
ครับใช่ครับท่านครับแต่ว่าจริงจริงๆแล้วข้อเท็จจริงจริงๆแล้ว
มันก็มี
สองมาตรฐานมีอยู่จริง
มันก็มีมันก็มีมันก็มี
แล้วระยะหลังๆนี่ครับผมคิดว่ามันค่อนข้างจะมีเยอะมีสูงด้วยนะครับ
มีเยอะมันก็
แต่งตั้ง
มันก็ทางสื่อมวลชนก็ต้องเปิดโปงสิต้องเปิดโปงใช่ต้องพูดต้องเอามาพูดต้องกล้าพูดไงไม่ใช่ปล่อยแล้วเรามานั่งบ่นกันในสภาก็กาแฟมันไม่ได้อย่างเนี้ยอย่างนักจัดรายการนักวิจารณ์ทั้งหลายก็ต้องพูดจริงๆว่ามัน สองมาตรฐานได้ให้มันชัดเจนว่าคืออะไร
ครับ
ใช่ไหมคืออะไรที่คำว่าสองมาตรฐานไม่ใช่เพราะถ้าฝ่ายกูได้ก็มาตรฐานเดียวพอกูไม่ได้ก็กลายเป็นสองมาตรฐานซึ่งเมืองไทยมันมัน มันขาดเหตุผลในคนในประเทศไทยชาวไทยในที่ขาดเหตุผลมันมันดูมันเป็น ไม่รู้จะสรุปยังไงว่าแต่แย่สรุปว่ามันทำให้ชาติบ้านเมืองแย่
ครับ
นิสัยคนไทยด้วย
เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าสื่อต้องช่วยกันเอาความจริงออกมาตีแผ่ใช่ไหมครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับ ถ้าสื่อหรือประชาชนเอาความจริงเข้ามาตีแผ่นะครับ ก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้แต่สำหรับเมืองไทยนะฮะคนที่เอาความจริงมาพูดหลายต่อหลายครั้งนะครับจะต้องถูกอิทธิพลมืดอำนาจมืดหรือว่าผู้มีอำนาจข่มเหงรังแกรุกรานความจริงก็เลยไม่ปรากฏปัญหาก็เลยไม่ถูกแก้ ใช่ไหมครับท่านครับ
ก็ก็อย่างนั้นแหละเพราะนั้นเราจึงบอกว่า นำไปสู่คำว่าผู้ถืออาวุธไง ว่ากองทัพมันจะต้องมาเป็นกรรมการหน่อยต้องมาชี้กองทัพต้องมาชี้สั่งชี้นำสังคมว่านี่ถูกนะนี่ผิดแล้วเป็นจริงอยู่บนเส้นความถูกต้องอ่ะยืนบนเส้นความถูกต้องไม่ใช่ยืนคล่อมเส้นถ้ากูชอบครั้งครั้งนี้กูก็ว่าอันนี้ถูกชอบครั้งนี้ว่าใช่ไหมหรือครั้งนี้มีอำนาจกูก็ไปเข้ามันไม่ได้เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้คือแก้ปัญหาได้โดย องค์กรของชาติ
ครับ
บางองค์กรเช่นกองทัพนี่มันจะแก้ปัญหาอย่างนี้ได้เพราะกองทัพชี้นำสังคมไทยมาตั้งนานแล้วใช่ไหมตั้งแต่กองทัพกองทัพ ดูแลชาติบ้านเมืองมาสร้างประเทศกองทัพทั้งนั้น
ครับ
แม่ทัพก็กลายเป็น เป็นพระมหากษัตริย์ไปใช่ไหมเป็นราชวงศ์ไปอะไรเนี่ย เพราะนั้นกองทัพต้องอย่างนี้ ต้องสามารถแก้ได้มิฉะนั้นแล้วมันก็เกิดสองมาตรฐานถ้ากองทัพไปเทคไทยอันใดอันหนึ่งทีนี้กองทัพต้องเป็นหลัก